แชมป์อีกแล้วนะครับ วันนี้มีพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มมารีวิว 1 คันสำหรับใครอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้คลิปเดียวจบจับจองกันได้เลยนะครับ เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านไหนอยู่กรุงเทพตามหาแชมป์ได้เลยแล้วมาเจอกันนะครับ คันนี้เป็น Harley Davidson นะครับ CVO RoadGlide 117 นะครับ ปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 12,900 ไมเลจเท่านั้นมากับสีดำนะครับ Black Hole with Graphic ดำล้วนนี่ตับแดงโคตรหล่อนะครับนี่ก้านเกียร์คันเกียร์ OG มีให้ครบๆเลย กระจกซ้ายขวานี้ได้เป็น e l i n e s นะครับ ชิวหน้ามาพร้อมรถอยู่แล้วหล่อเข้มดุดันจริงๆ กันลมแกนล้อหน้า crash bar ฟอร์บอร์ดครบๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ crash bar กันกระเป๋าหลังของ Custom Bike นะครับลำโพง 4 จุดครบครัน ฟังเพลงชิลๆนะครับ ท่อได้เป็น Vance & Hines เป็นท่อ full นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันตอนหลัง มันลั่นและมันเล้าถูกใจพี่ๆเพื่อนๆแน่นอนนะครับนี่ ดูเรื่องไมล์กันหน่อยดีกว่า นี่ 12,900 ไมเลจเท่านั้นนะครับ มา สุดซอยของแท้เพื่อนๆ